สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ ชาวราศีเมถุนกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้จานีน่าทาโรทาก็จะมาทำเป็นคลิปพิเศษนะคะ ในหัวข้อ การเงิน การงานสุขภาพ ความรัก แล้วก็เรื่องราวของคนในครอบครัวนะคะ ต้องบอกก่อนว่าทำนายแบบภาพโดยรวมนะคะ ไม่เจาะจงดวงของใครแบบเป็นพิเศษ เพราะฉะนั้นก็ฟังแบบมีสติกันด้วยนะคะ ฟังเพื่อเป็นแนวทางในการดำรงชีวิตก็พอนะคะ แล้วก็พูดถึงเกิดแต่วันที่ 16 มิถุนายนนะคะ ไปถึงวันที่ 15 กรกฎาคมนะคะ สามารถที่จะเข้ามารับฟังคอนเทนต์นี้ได้นะคะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลย นะคะ เมถุนนะคะ มกราคม 2568 นะคะ ไกด์นำทางของคุณนะคะ ในเดือนนี้เป็นยังไงบ้าง ไกด์นำทางของเมถุนบอกว่า เขาเรียกว่าอะไรนะ เป็นลักษณะเหมือนความคิดการกระทำคำพูด อยากให้อยู่นอกกรอบ อยู่นอกกรอบบ้างก็ได้นะคะ หรือว่าลองขยับขยายบางอย่างออกจากวงจรชีวิตของเรา เช่น เราอาจจะเคยอยู่เพียงแค่ในห้องเล็กๆ สี่เหลี่ยมเล็กๆ อยู่ในที่แคบๆ เราลองเปิดประตูออกมา แล้วก็ ลองมองอะไรที่มันแบบไกลออกไปอีกนิดนึง ขยายความคิดของเรา ขยายอาณาเขต ขยายความสามารถของตัวเองเลยประมาณนี้ ท่านบอกแบบนั้นนะคะ แล้วก็ เดี๋ยวนะ คำแนะนำนะคะในการใช้ชีวิตนะคะ คำแนะนำในการใช้ชีวิตของคุณเดือนนี้นะคะ บอกว่า เดี๋ยวนะ สภาพแวดล้อมของคุณนะคะ จะเป็นแรงผลักดันให้คุณสามารถชนะกับปัญหาทุกอย่างได้ คือน่ามองว่า เมถุนบางท่านเนี่ยนะคะ เมถุนบางท่านเนี่ยอาจจะแบบไป เจอสภาพแวดล้อมในชีวิต ความเป็นอยู่ของชีวิต ไปเจอกลุ่มคนหรือสังคมนะคะ แวดล้อมของคุณตัวเนี้ยมันจะเป็นแรงผลักดันให้คุณเอาชนะกับเรื่องราวทุกอย่าง หรือผลักดันให้คุณน่ะ เขาเรียกว่านะ ผลักดันให้คุณทุ่มเททำบางสิ่งบางอย่าง แล้วก็จะมีความก้าวหน้านั่นเองนะคะอ่ะ แล้วก็อะไรอีก คุณค้นพบ เขาเรียกว่าคำอธิษฐาน คำว่าอธิษฐาน ถ้าเรารู้สึกว่าวันนี้เราเหนื่อย และเราอยากหยุดพัก เราไม่อยากรับผิดชอบทำอะไรบางอย่าง มีแต่บอกว่าเอาพรุ่งนี้แล้วกัน พรุ่งนี้เถอะ วันนี้เหนื่อยละ เอาพรุ่งนี้ มันจะเป็นอยู่แบบนี้ไปเรื่อยๆเรื่อยๆ ท่านเลยบอกว่า อย่าผัดวันประกันพรุ่ง อย่าผัดวันประกันพรุ่งนะคะ แล้วก็อะไรอีก ท่านบอกว่า ละทิ้งความคิดบางอย่างที่เรารู้สึกว่าเรารักมันมาก หวงแหนมันมากจนเกินไป วางมันลงบ้างก็ได้นะคะ วางมันลงปล่อยมันลงนะคะ ไว้ข้างๆ วางมันเถอะอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็ คุณสามารถเอาคลื่นเขาเรียกว่านะคุณสามารถชนะคลื่นแห่งการเปลี่ยนแปลงบางอย่างได้ต่อให้มันมีพลังคลื่นไม่ดีเข้ามาในชีวิตคุณก็ชนะเรื่องราวเหล่านั้นได้ โอเคคำแนะนำในการใช้ชีวิตประมาณนี้นะคะที่เดี๋ยวเรามาดูกันซิว่าราศีไหนนะคะที่จะเกี่ยวข้องกับคุณนะคะในเดือนนี้ มีน กัน แล้วก็ พิจิก นะคะ มีนกันพิจิก โอเค เลขที่ถูกโฉลกนะคะเลขที่ถูกโฉลกนะคะจะเป็นเลข3นะคะเลข3เลข10นะคะหรือว่า10ก็ได้นะคะ ทีนี้เรามาดูในเรื่องของการเงินการงานกันบ้างสุขภาพนะคะความรักเอาในเรื่องของงานเลยแล้วกันเนาะนี่น่าจะไม่บรรยายในความรู้สึกของพวกคุณนะว่าพวกคุณไปเจออะไรมาบ้างแล้วตอนนี้เป็นยังไงความรู้สึกเพราะว่ามันจะช้าเนาะมันเยอะเกินไปนะคะให้แบบเจาะไปเลยว่างานเป็นยังไงนะคะ ช่วงต้นเดือนงานของคุณ เมถุนงานเยอะมากเลยนะงานเก่างานใหม่มาหมดเลยนะงานเก่าที่ยังทำไม่เสร็จที่ยังค้างคาอยู่ก็จะได้ออกมาทำหรือโปรเจกต์ที่มันดองเอาไว้นานแล้วก็จะได้เอาออกมาทำสักทีแล้วก็บางคนนะคะบางท่านมีโอกาสที่จะได้ปรับ อย่างเช่นการได้เลื่อนขั้นหรือได้เลื่อนตำแหน่งได้มีเรื่องของการขยับขยายกิจการขยายสาขาของตัวเองนะคะแล้วก็มีความสุขกับการใช้ชีวิตมีความสุขกับการทำงาน ที่สำคัญคือมีคนคอยช่วยเหลือคอย support งานของคุณให้เติบโตผลักดันให้คุณก้าวหน้าด้วยเช่นกันคุณจะมีความสุขกับการทำงานมากๆใครที่ทำธุรกิจส่วนตัวบอกเลยว่าต้นเดือนอ่ะปังปุริเย่มากลูกค้าจะเยอะมากไม่ว่าจะเป็นลูกค้าเก่าลูกค้าใหม่คือดีทั้งหมดเลยและคุณก็จะมีความสุขยิ้มกุ้มกลิ่มกับการทำงานกับการที่คุณได้ลูกค้าอะไรประมาณนี้นะคะทีนี้ช่วงของกลางเดือนล่ะ งานของคุณ ช่วงกลางเดือนอาจจะเป็นการเคลียร์งานเก่าๆซะมากกว่านะคะทำให้มันเสร็จคือหรือบางคนจะบอกว่าได้ลูกค้าเก่าๆลูกค้าใหม่ๆจะไม่ค่อยมีนะคะแล้วก็เคลียร์งานเสร็จไหมเสร็จเรียบร้อยทันทีทันเวลานะคะส่งงานได้ทันเวลาด้วยแล้วก็มีบริวารคอยช่วยเหลือบริวารของคุณอาจจะเป็นคนที่อายุประมาณสัก35แต่ไม่เกิน45คนจะช่วยคุณผลักดันคุณให้คุณประสบความสำเร็จในเรื่องของการทำงานนะคะ ก็ดูราบรื่นดีนะไม่ได้ติดขัดอะไรเลยนะคะ สิ้นเดือนล่ะ สิ้นเดือนงานเป็นยังไงงานที่คุณรอคอยนะคะว่าโปรเจกต์นี้ที่ทำลงไปหรือเราเสนอโปรเจกต์นี้แล้วจะผ่านไหมยังไม่ผ่านนะแล้วก็เจ้านายนะคะมีปัญหากับเจ้านายด้วยหรือมีปัญหากับคนที่มีอิทธิพลมากกว่าหรือมีปัญหากับผู้บังคับบัญชาคนที่มีอำนาจมากกว่าเราอะไรประมาณนี้ให้ระวังนะ คือมีปัญหาที่ค่อนข้างหนักหรือทะเลาะกันแรงพอสมควร แรงพอสมควร หรือบางทีงานที่คุณรอแล้วคุณอาจจะแบบ มันไม่ได้เป็นไปตามเป้าหมายของคุณ คุณอาจจะรู้สึกแย่รู้สึกเฟลรู้สึกเสียดายรู้สึกเสียใจนิดนึงในช่วงของสิ้นเดือนนี้นะคะพลังงานจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะเพราะฉะนั้นก็หนักแน่นในเรื่องของความคิดความรู้สึกของตัวเองด้วยเนาะ น่าจะพูดแบบคือเอาแบบเนื้อเนื้อไปเลยนะจะไม่น้ำนะคะ การเงินเป็นยังไงบ้างนะคะต้นเดือนการเงินของคุณ จะมีรายได้เข้ามาเยอะไหมนะคะรายได้เข้ามาเยอะไหมรายได้เข้ามาเยอะมากแล้วก็มีเก็บเยอะมากด้วยแล้วก็ใช้จ่ายค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะใช้จ่ายฟุ่มเฟือยเหมือนกันนะเพราะว่าบางทีคุณอาจจะมีในเรื่องของความแบบอยากได้ของบางสิ่งบางอย่างที่มีราคามีมูลค่าอะไรประมาณนี้ค่ะมันก็จะหมดไปเพราะตัวคุณด้วยแล้วก็หมดไปเพราะคนรอบข้างเช่นบริวารของคุณด้วยเช่นกันบริวารในที่นี้ก็จะเป็น คือน่าเห็นเป็นเดี๋ยวนะเป็นผู้ชายอายุต่ำกว่า20ปีคนนี้จะปัญหาเดือดร้อนการเงินมาให้กับคุณก็ระวังด้วยนะคะบางทีอาจจะบอกว่าเป็นคนในบ้านนี่แหละคนในครอบครัวปฏิเสธไม่ได้ นะคะในเรื่องของช่วงกลางเดือนนะคะรายได้จะเข้ามาเยอะเหมือนกันนะ แล้วก็ ให้เราในเรื่องของการเซ็นสัญญา เซ็นกู้เซ็นค้ำจะเป็นหนี้เพราะคนอื่นโดยไม่รู้ตัวให้อ่านข้อมูลดีอ่านเงื่อนไขดีๆนะคะในการเซ็นเอกสารสัญญานะคะรายได้มันจะหมดไปเยอะไหมที่น่ามองว่ามันไม่ได้หมดไปเพราะตัวของคุณหรอกแต่มันจะหมดไปเพราะคนใกล้ตัวคนที่คุณไว้ใจซะมากกว่านะคะ แล้วก็ สิ้นเดือน การเงินค่อนข้างเยอะมากดีมากดีกว่าต้นเดือนกลางเดือนด้วยซ้ำนะบางคนอาจจะบอกว่าเงินเดือนออกอะไรอย่างเงี้ยใช่เงินเดือนอาจจะออกหรือว่าบางคนอาจจะบอกว่าขายของแล้วได้เงินเยอะได้เงินดีนะคะแต่เงินจะหมดไปเพราะคุณครึ่งต่อครึ่งอยากให้ระวังนะคะค่าใช้จ่ายแบบฟิกๆเนี่ยพอหมุนไปได้ไหม มันจะกลายเป็นว่า หมุนไม่ทันติดลบเนี่ยให้ระวังนะคะให้ระวัง โอเค เรามาดูกันต่อนะคะเรื่องของสุขภาพ นะคะสุขภาพของคุณในช่วง มกราเป็นยังไง สุขภาพโดยรวมของคุณนะคะ ค่อนข้างดีค่อนข้างแข็งแรงอยู่แต่ว่าให้เราในเรื่องของความรู้สึกอารมณ์เช่นอารมณ์แบบมันสวิงเดี๋ยวก็ดีเดี๋ยวก็ร้ายเดี๋ยวก็โมโหหงุดหงิดง่ายนะคะมีอาการปวดฟันหรือบางคนจะไปทำฟันดัดฟันมาอะไรประมาณนี้ก็ได้ถอนฟันมาอย่างนี้นะคะแล้วก็ปวดหัวเจ็บตาแล้วก็นิ้วเท้าฝ่าเท้าก็ให้ระวังด้วยนะคะก็ไม่ได้เป็นไรแรงมากเนาะ ความรักกันบ้าง ความรักนะคะก็แบ่งเป็นคนโสดนะคะคนโสดเป็นยังไงนะคะมีโอกาสได้พบเจอคนที่ถูกใจไหม นะคะคนโสด ความรักเป็นยังไง มีโอกาสจะได้เจอใครสักคนหนึ่งแต่คนคนนั้นน่ะยังไม่ใช่ คนแรกที่จะเข้ามาในชีวิตของคุณในเดือนมกรานะยังไม่ใช่อย่างแน่นอนผ่านมาแล้วผ่านไปไม่ต้องไปโฟกัสนะแต่คุณจะมีอีกคนหนึ่งเข้ามาในชีวิตน่าจะเป็นคนที่สองที่คิดว่าน่าจะจริงจังกับคุณด้วยให้รอคนที่สองนะ <laughs> หรือใครที่มีอยู่2คนตอนนี้แบบเฮ้ยกำลังแอบ ซุ่มๆหรือแอบ มองอยู่อะไรอย่างเงี้ยมีเบอร์1กับเบอร์2อะเบอร์2น่าจะใช่นะเบอร์แรกเนี่ยน่าจะไม่ใช่คนที่เข้ามาก่อนนะยังไม่ใช่เอาง่ายๆเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณจะมีเรื่องของการตัดสินใจลังเลใจว่าเอ๊ะจะเอาคนไหนจะคบคนไหนตัดสินใจง่ายๆมากคนเข้ามาคนแรกไม่ใช่นะคะแล้วก็ความสัมพันธ์ถ้าจะคบกับคนที่2คนที่เข้ามาทีหลังเนี่ยเป็นความสัมพันธ์ในระยะยาวนะคะในระยะยาวแล้วก็คือน่ามองว่าเป็นความสัมพันธ์ที่ ดีนะคะดีด้วยแล้วก็ คบกันได้ในระยะยาวนะคะจะได้เจอกัน เขาโสดจริงไหมล่ะ คนที่สองที่จะเข้ามาเนี่ยบางทีบางคนอาจจะแบบลังเลใจ โสดจริงไหมหรอ โสดไหมไม่เขามีอีกคนนึงคุยอยู่แล้วก็เป็นสถานะที่มันไม่ได้ชัดเจนแต่ก็มาเจอคุณพอดีไงอะไรประมาณนี้เขาอาจจะเลือกคุณก็ได้ใช่ไหม อ่ะความสัมพันธ์ของ สถานะไม่ชัดเจนกันบ้างนะคะว่าเป็นยังไง ความสัมพันธ์สถานะไม่ชัดเจนนะคะคุณและก็เขาเป็นยังไงนะคะความสัมพันธ์ตอนนี้ระหว่างคุณกับเขาคนที่คุณกำลังแอบคุยอยู่คุยคบอยู่ตอนนี้เป็นยังไง เป็นอัศวินถือไม้เท้านะ คือน่ามองว่า คนที่คุณคุยด้วยอะสิ่งแรกเลยเขามีคนคบ มีคนคุยเขามีตัวเลือก เขาไม่ได้มีแค่คุณคนเดียวอะ เขาไม่ได้มีแค่คุณคนเดียวแล้วก็นี่น่ามองว่าคุณน่าจะเปิดใจอีกคนหนึ่ง แต่ว่าคุณรู้สึกดีกับคนนี้ไหม คุณก็โอเคในระดับหนึ่งมันไม่ได้แบบว่าแย่ซะทีเดียวแต่เป็นความสัมพันธ์ที่เหมือนคุณเหนื่อยกับการประคับประคองคนนี้มากกว่าเพราะคุณรู้ว่าเขาคนนี้มีอีกคนเข้ามาในชีวิต และเขาก็ให้ความรู้สึกแบบพอๆกัน อย่างเช่น คนนี้ฉันก็ชอบคนนี้ฉันก็ใช่แล้วตกลงจะเลือกใครว่าอะไรประมาณเนี้ย เป็นความสัมพันธ์ที่คุณเหนื่อยกับการประคับประคองนะคะแล้วก็เดี๋ยวนะ เขารู้สึกดีกับคุณไหมมองว่ารู้สึกดีแต่ก็ไม่ยอมที่จะเสียคุณไปไม่ยอมที่จะเทคุณด้วย กับอีกคนนึง ก็รู้สึกดีเหมือนกันมันไม่ต่างกันเลยความรู้สึกของคุณของที่ให้กับคุณแล้วก็ให้กับเขาไม่มีใครที่จะดีไปกว่ากันเลย แต่นี่น่ามองว่าเขาจะเทความรู้สึกไปหาคนนั้นมากกว่านะกับคุณเนี่ยเปอร์เซ็นต์ค่อนข้างแบบเหมือนเฉียดเหมือนคะแนนเฉียดเข้าไปนิดนึงอย่างเช่น คนเนี้ย คนที่คุณคุยด้วยเขาให้ น้ำหนักคุณแค่ 17% แต่ให้กับคนนั้น 19% ซึ่งมันห่างกันอยู่แค่ไม่กี่แต้ม อะไรประมาณนี้ <laughs> มันจะไปกันรอดไหมแบบเนี้ยมันอยู่ที่คุณแล้วแหละคุณเหนื่อยคุณก็แต่คุณอาจจะบอกว่าก็เหนื่อยแต่ก็อยากคุยอะไรประมาณเนี้ยมันจะไปกันรอดไหมก็ไปกันรอดอยู่ ไปกันรอดอยู่ก็ตัดสินใจอยู่ที่คุณแล้วกันนะนี่น่าเป็นแค่การนำทางให้นะคะ อ่ะ มาความสัมพันธ์ของคู่ชีวิตเช่นสามีภรรยานะคะว่าเป็นยังไงบ้างคุณแล้วก็ เขาเป็นยังไงแล้วก็คุณเป็นยังไงความสัมพันธ์ของคุณกับสองคนในตอนนี้เป็นยังไง The Emperor ความสัมพันธ์ เขาน่ะทำงานเหนื่อยมากทำงานหนักมากนะแล้วก็มีเรื่องของความกลุ้มใจมีเรื่องของความเครียดคือเรื่องของการทำงานนี่แหละตอนนี้นะแล้วก็ประเด็นคือเรื่องของการเงินด้วยเช่นกันส่วนคุณเองนะคุณก็มีความสุขกับการใช้ชีวิตนะแต่นีน่ามองว่าเมถุนช่วงนี้คุณดูจะ มีเสน่ห์ฮอตนะมีคนเข้าหาคุณน่ะคุณไม่ได้มีแค่คู่ชีวิตของคุณอย่างเดียวคุณมีอีกคนนึงเข้ามาในชีวิตด้วย แล้วความสัมพันธ์คุณกับคู่ชีวิตของคุณตอนนี้มันจะเติบโตไหมจะไปกันรอดไหมก็ไปกันรอดอยู่ ไปกันรอดไปกันรอดไปกันได้ นะคะ จะมีปัญหาอะไรทะเลาะกันไหมระหว่างทาง ก็ไม่นะคือน่ามองว่าไม่มีเพราะด้วยความที่บางทีคุณอาจจะแบบ ตระหนักถึง การใช้ชีวิตมากขึ้น น่าจะเป็นประมาณนั้นนะคะโอเคก็มีประมาณนี้นะคะที่สำคัญก็คือการรักษาศีลห้าให้ครบนะคะมันจะเป็นเกราะป้องกันให้กับคุณได้แล้วก็สุจริตในหน้าที่ของตัวเองนะคะเจอกันใหม่นะคะใน EP หน้าขอทุกคนโชคดีนะคะสวัสดีค่ะ